สวัสดีครับน้องทุกคนฮะพบกับพี่ป่านอีกหนึ่งครั้งนะฮะในรายการคิดสอบติดน้องฮะแค่คิดก็อยากจะสอบติดแล้วใช่ไหมฮะสอบเข้าม.1 โรงเรียนดังนะฮะพี่ป่านจะแบบว่าอุ้มเราใส่ตะกร้าใส่เป้นะฮะแล้วก็พาไปติดม.1 นะฮะหลักสูตรหรือโรงเรียนที่เราใฝ่ฝันนั่นเองนะครับวันนี้มาถึง EP ที่ 5 แล้วน้องฮะประมาณครึ่งทางแล้วนะฮะผ่านพ้นไปนะฮะก็แปลว่าเราคงน่าจะได้ความรู้อย่างเจ้มจนนะฮะไปแบบว่าปลดล็อก 4 นะฮะสกินทองน้องฮะแนวข้อสอบเข้าม.1 โรงเรียนดังๆนะฮะเพราะฉะนั้นอีก 1 ข้อตรงนี้ EP นี้สำคัญและพลาดไม่ได้เลยน้องฮะเราอยู่ในโซนของเรขาคณิตน้องฮะใครที่แบบว่าหูฟังแล้วยี้เลยพี่เลขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ยี้น้องฮะเพราะว่ามันมีจุดที่น่าออกข้อสอบออกบ่อยๆประเด็นอะไรอย่างเงี้ยพี่จะหยิบยกขึ้นมาเว้ยแล้วพาเรามาปลดล็อกเพื่อที่เราเจอรอบหน้าหรือเข้าไปเจอในปีที่เราสอบเนี่ยนะครับเราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยแนวนี้สำคัญแล้วโอกาสเจอเนี่ยนะฮะปังแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวนี้นะฮะบอกเลยว่าปังปุริเย่มากของเลขาเป็นแนวที่แบบว่ารูปอาจจะไม่ได้มาเหมือนเป๊ะก็ได้แต่ทรงหรือการคิดหรือเทคนิคเนี่ยนะฮะยังไงได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้วเนาะงั้นเรามาเริ่มต้นนะฮะกับ
Ew.
EP 5 ไปลุยกันเลยครับผมอ่ะน้องฮะมาดูกันเลยครับในข้อ EP ที่ 5 ที่เราจะปลดล็อกสกินทองกันนะฮะข้อสอบเลขาข้อนี้น้องฮะเห็นรูปแล้วแบบเฮ้ยสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศดูแล้วแบบลกๆลุงลังอย่างบอกไม่ถูกแต่มันไม่ได้ยากน้องฮะเพราะว่าข้อนี้เนี่ยพี่บอกก่อนเลยนะค่อยๆไล่ข้อมูลตามพี่มาก่อนเร็วจากรูปโจทย์บอกว่า ACE ฮะเท่ากับมุม175องศา A ไป C ไป E 175 องศาต้องแบบนี้เลยนะฮะกวาดปุ๊ดมาอย่างนี้เลย175นะฮะเอาทำสีไว้ก่อนแล้วกันสีน้ำเงินนะฮะอ่ะตรงนี้สีน้ำเงินไว้ก่อน ACE ต่อไปน้องจ๋าเอาสีแดงแล้วกันฮะ CEG 170 องศามองตามพี่เลยฮะ C ไป E ไป G 170 องศานะครับผมแล้วก็อะไรฮะ EF EGF นะครับ E ไป G ไป F ตรงนั้นนะฮะโอเคพี่ก็เติมมุมไปก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ก็คือ60 60ไปนะฮะฟาบ EGF นะฮะ60 องศาทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าพี่อยากจะเล่าและย้ำบอกน้องทุกคนอย่างนี้ครับบางคนเนี่ยอาจจะไปเผลอเรอน้องฮะว่าแบบเฮ้ย180หรือเปล่าเนี่ยเหมือนเส้นตรงเลยไม่ใช่นะฮะน้องต้องดูมุมที่เขาให้ด้วยมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกเป็นเส้นเดียวกันน้องจะคิดว่าแบบ A C E แล้วก็ G เป็นเส้นตรงเดียวกันหมดนี่ไม่ได้นะฮะโอเคไหมแล้วมุมมันก็ฟ้องอยู่แล้วมันไม่ใช่180นะฮะเห็นป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นคนละส่วนเดี๋ยวเรามาแยกกันคิดพิจารณาทีนี้ข้อสอบเลขาเนี่ยหลายคนก็มักจะมีติดหล่มว่าเอ๊พี่เราควรจะเริ่มยังไงดีจะทำยังไงดีเรามาดูคำถามก่อนก็ได้ครับว่าจริงๆแล้วในโจทย์ต้องการอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะอ่ะโจทย์ต้องการ3มุมแหละนะครับที่จะเอามาบวกกันนะฮะก็คือ A B C C D E E F G นะครับซึ่งมันก็คือ3มุมสีเขียวๆตรงนี้แหละ A BC คือตรงนี้เนาะแล้วก็ CDE คือตรงนี้เนาะแล้วก็ EFG คือตรงนี้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันนะครับดูทรงแล้วมันไม่น่าจะได้เท่ากันแต่ว่า3มุมเนี้ยบวกกันเป็นเท่าไหร่นั่นคือคำถามครับผมทีนี้น้องต้องมานั่งดูก่อนว่า step แรกที่พี่จะพาเราเริ่มเนี่ยเริ่มคิดจากอะไรเดี๋ยวพี่อยู่ๆมันจะไปรู้เขียวๆเลยคงไม่ได้นะครับสิ่งที่เราพามาเริ่มก่อนได้คือไอ้ตรงเนี้ยแหละฮะ60 องศาเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยแม้ว่าโจทย์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้เป็นคำพูดแต่ให้เป็นสัญลักษณ์มามันมีหัวลูกศรตึกตึกตึกแสดงว่าเส้น EF กับ CD แล้วก็ AB เนี่ยขนานกันทั้ง3เส้นนะครับผมแล้วก็มี3ขีดกับ3ขีดแสดงว่า EGF เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้ CED ก็หน้าจั่วรูปนี้และ ABC นะฮะก็หน้าจั่วรูปนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นแปลว่าเห็นทั้งหน้าจั่วเห็นทั้งเส้นขนานนะครับเห็นไหมฮะบอกแล้วว่ารูปเนี่ยอันนี้พี่เล่าที่มาที่ไปให้ฟังก่อนก็ได้ว่ารูปเนี้ยนะฮะในสักประมาณช่วงหลังๆเนี่ยโซนใกล้ๆปีล่าสุดนะครับมันเคยมีการออกข้อนี้เป็นข้อสอบแบบเฮ้ยโรงเรียนสาธิตชื่อดังหรือว่า gifted นะฮะโรงเรียนดังเนี่ยแต่ว่าพี่บอกก่อนว่าอย่าไปคาดหวังว่ารูปต้องซ้ำแบบนี้เอาแนวเอาหลักครับไปใช้ฮะแล้วมันรูปมันจะมามุกไหนลูกศิษย์พี่ก็ปลดล็อกได้โอเคอ่ะงั้นเราไม่สู่ขิตแน่นอนนะฮะข้อนี้เราจะเอาตัวรอดกันยังไงต่อนะฮะอ่ะมาดูครับเฮ้ยเดี๋ยวคุ้นๆว่าหน้าจั่วแต่มุมยอดเป็น60น้องลองคิดนะหน้าจั่วปกติก็คือมุมที่ฐานต้องเท่ากัน2มุมถูกปะแต่ว่าถ้ามุมยอดเป็น60แล้วอ่ะมุมที่ฐานก็เหลือคนละ60กับ60งั้นมันจะไม่ใช่หน้าจั่วธรรมดาละมันจะกลายเป็นด้านเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พาน้องมาคิดนะฮะ step แรกเลยนะฮะพี่ว่า step แรกเนี่ยเราต้องดูที่รูปนี้เลยฮะ step ที่1เลยนะครับก็คืออะไรฮะเจอฮะเจอนะว่าอะไรฮะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเลยเจอว่าเป็นฮะสามเหลี่ยมฮะด้านเท่าเลยนะครับพี่ย้ำคำนี้ลงไปแล้วกันเนาะแถมให้หน่อยนะครับเพราะว่ามุมยอด60แล้วที่ฐานก็60ด้วยมันก็60หมดก็ด้านเท่านะครับอ่ะทีนี้พี่ค่อยๆพาน้องใส่ข้อมูลก่อนแล้วกันนะฮะจะมีประโยชน์อะไรไหมยังไงนะอ้าวเฮ้ยอันนี้ก็60แล้วนี่หว่าแสดงว่ารู้ก่อนเลยนะฮะขั้นแรกเลยตรงเนี้ยที่เราเฝ้ารออยู่เนี่ยนะฮะ60องศาแน่นอนแล้วที่เราจะเอาไปตอบนะครับของ EFG นะครับทีนี้ต้องขยับมาต่อครับมาดูที่สีแดงครับ step ที่2นะครับ170รอน้องอยู่ สีแดง170เนี่ยรอน้องอยู่นะฮะแต่ว่าโอเคแหละนะครับสีแดง170ตรงนี้เอาไปแล้ว60ใช่ป่ะอารมณ์ตอนนี้แสดงว่าเราเหลือกี่องศาแล้วน้องฮะอ่ะลองมาดูกันนะฮะตรงนี้พาพี่ตรงนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะดูมุมหยึกหยืยตรงนี้แล้วกันฮะหยึกหยืยหยึกหยืยตรงนี้โอเคหยึกหยืยสีม่วงๆตรงนี้ต้องรวมกับ60แล้วได้สีแดงคือ170ถูกป่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าเฮ้ยใครรวมกับ60ได้170นั่นคืออะไรฮะ110แน่นอนมาแล้วฮะ110นะฮะ110มาแน่ๆสีม่วงๆหยึกหยืยตรงนี้นะฮะ110บวกกับ60กลายเป็นสีแดง170เรารู้110เองต่อได้เลยทีนี้พอรู้110ปุ๊บเนี่ยฮะพี่แล้วเราจะลงไปหาไล่ต่อเป็นสีเขียวๆตรงนี้กับตรงนี้ยังไงค่อยๆไล่รูปลงมาเรื่อยๆน้องฮะพอเราเจอ110ตรงเนี้ยพี่ใช้ ความรู้เส้นขนานบอกเราต่อครับจำได้ไหม A point ที่พี่เคยสอนเราตลอดเลยว่าเฮ้ยเวลาเราเจอเส้นขนานเนี่ยนะฮะ ถ้ามุมที่อยู่บนเส้นตัดเดียวกันใช่ป่ะใหญ่เท่ากับใหญ่เล็กเท่ากับเล็กใหญ่บวกเล็กได้180เทคนิคพี่ป่านใน A point ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์พี่สบายมากมองเห็นตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยไอ้นี่มุมใหญ่ว่ะพี่หยึกหยุยมุมใหญ่ว่ะ110แสดงว่าไอเนี่ยก็ต้องเป็นแบบอะไรฮะหยึกหยุยเหมือนกันแต่เป็นมุมเล็กกว่าถูกป่ะถูกไหมเพราะมันอยู่บนเส้นตัดเดียวกันเนี่ยเส้นตัด CE ถูกป่ะแปลว่าอันนี้มุมใหญ่110ใครบวกกับ110ได้180ครับใหญ่บวกเล็กได้180ครับตรงนี้ขาดอีกเท่าไหร่เร็ว70ก็มาน้องฮะ70ก็มาโอเค พอ70ตรงนี้มาแล้วน้องฮะโอ้ยิ้มกุ้มกลิ่มเลยเพราะว่าเนื่องจาก ECD ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกรูปหนึ่งถ้าสัญลักษณ์บอกแล้วเนาะว่าหน้าจั่วเพราะฉะนั้นมุมที่ฐานข้างหนึ่งคือ70โอ้โหน้องฮะปลดล็อกอีกแล้วฮะน้องฮะตรงนี้เนี่ยมุมเขียวๆที่เราอยากได้เนี่ยก็ต้องทำไมด้วยแน่ๆตรงนี้70แน่ๆนะฮะพูดง่ายๆคือ CDE นะฮะ70แน่ๆโอ้โหเหลือแค่อันเดียวเองน้องฮะสบายบือนะฮะเพราะฉะนั้นพอ70ตรงนี้แล้วไปดูสีน้ำเงินกันต่อครับผมสีน้ำเงินเนี่ยน้องเห็นอะไรบ้างครับอ้าวสีน้ำเงินดูฮะสีน้ำเงินเนี่ยน้องเห็นว่า175น้องเห็น175ตรงเนี้ยนะฮะมีอยู่แล้ว70ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่ก็เขียนต่อได้เลยเนาะนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรเนาะขอเขียนเป็นมุมนะฮะสีดำแล้วกันเป็นหยึกหยุยสีดำแล้วกันฮะให้เห็นภาพว่าเฮ้ยพี่หยึกหยุยสีดำเนี่ยบวกกับหยึกหยุยสีม่วงเนี่ยนะฮะต้องกลายเป็นสีน้ำเงินคือ175ใครบวก70แล้วได้175คำตอบก็คือ105ไงครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่105ลงไปเลยน้องครับมุมหยึกหยุยสีดำนะฮะ105องศามาแน่นอนน้องครับ105บวกกับ70เป็น175เพราะฉะนั้นเนี่ยมันรวมแล้วเป็นสีน้ำเงินพอดีดำบวกม่วงหยึกหยุยตรงนี้โอเคไหมทีนี้แล้วเรามาปิดให้จบกันดีกว่าน้องฮะสวยงามแน่ๆเพราะว่าพอ105มาแบบนี้แล้วกรุณาดูเส้นตัด CA ด้วยกันครับเห็นไหมฮะเส้นตัด CA ด้วยกันตรงนี้มุม105คือมุมใหญ่ครับคำว่าใหญ่คือป้านถูกป่ะส่วนอันนี้คือเล็กนี่เล็กก็คือแหลมถูกไหมฮะตรงนี้เลยฮะจิ้มเข้าไปเลยใหญ่บวกเล็กบนเส้นตัด CA เดียวกันถูกไหมครับใหญ่บวกเล็กได้180เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใหญ่คือ105เล็กต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ยครับ75นั่นเองฮะเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าโอ้โหอันนี้นี่75องศามันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ฮะหน้าจั่วอีกแล้วครับพี่ปานขีดกับขีด A ถูกไหม CB เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นมุมที่ฐานอีกมุมสุดท้ายที่เราขาดอยู่ตอนนี้รู้ชัดแน่นอนแล้ว75องศาเห็นปะจริงๆบวกแล้วก็จบนะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วแหมอยากเขียน A point ให้ซะหน่อย A point ให้ซะหน่อยอะน้องฮะเก็บไว้เลยนะในอ้อมอกอ้อมใจนะเทคนิคที่พี่ป่านสอนตั้งแต่พื้นยันกระทั่ง advance นะฮะก็เอาไปใช้ได้นะครับก็คือมุมอะไรฮะมุมบนเส้นตัดนะฮะเดียวกันโน้ตไปเลยมุมบนเส้นตัดเดียวกันนะฮะเทคนิคก็คืออะไรฮะมุมใหญ่ เห็นนะเท่ากับใหญ่จดเลยฮะโน้ตเลย2ครับมุมเล็ก นะครับเท่ากับเล็กเป็น trick การจำง่ายๆน้องฮะมาจากความเข้าใจเลยนะฮะเราจะได้ไม่ต้องเรียกชื่อเลขายาวๆแล้วก็อะไรฮะใหญ่บวกเล็กน้องจ๋าใหญ่ บวกเล็กนะฮะใหญ่บวกเล็กนะฮะเท่ากับ180นี่คือแบบน้ำจิ้มนะนี่คือน้ำจิ้มนะแบบแค่พื้นๆเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดน้องเนี่ยนะฮะฝ่าฟันฝ่าดงนะฮะกับข้อสอบเลขากับพี่มาจนครบเล่มอ่ะพูดง่ายๆแล้วทำการบ้านอีก checkpoint อีกน้องฮะโอ้โหพี่บอกเลยน้องฮะไม่มีเส้นขนานไม่มีแนวเลขาใดๆที่แบบมันจะหยุดยั้งน้องได้แน่นอนเพราะว่าพี่ก็ให้ทุกแนวอะน้องฮะถูกปะเราจะสอบโรงเรียนไหนจะไปยังไง one for all คือคอนเซปต์น้องฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่แหกโค้งนะฮะเราจะเข้าใจแบบเป็นเข้าใจจริงๆอะแล้วมันปลดล็อกได้หมดเลยเว้ยโอเคป่ะอ่ะงั้นตอบให้สวยๆดีกว่าน้องฮะเรามาแบบว่าปิดท้ายน้องฮะแน่ตอนตอบกันนิดนึงมีมุมอะไรบ้างบวกกันอ่ะ A B C ก่อนก็75ใช่ป่ะแล้วก็บวกอะไรนะ C D E ใช่ป่ะ70ปาเข้าไปแล้วก็อีกอันนึงคือ E F G นะฮะ60องศาคุณน้องทุกท่านฮะตรงนี้รวมตัวเลขออกมาได้เท่าไหร่ครับผม205องศาจบครบสวยงามนะครับได้คะแนนเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แนวสาธิตหรือ gifted แต่พูดง่ายๆคือน้องจะสอบโรงเรียนไหนที่แบบเฮ้ยมันเป็นข้อสอบแบบเจ้มจนหน่อยเนี่ยน้องก็จะเอาเทคนิคนี้ไปปลดล็อกได้อย่างแน่นอนและบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับข้อนี้ตอบ205องศานี่เองเรียบร้อยนะครับผมนะฮะกับการปลดล็อก EP ที่5นะครับใครเพิ่งมาเจอคลิปที่ EP นี้อย่าลืมนะครับ4 EP ที่ผ่านมาแล้วนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการปลดล็อก skin ทองสอบเข้าม.1 ที่สำคัญทั้งหมดพูดง่ายๆคือเก่งแนวข้อสอบที่ออกชัวร์ออกแน่ใช้แน่ๆยังไงก็ออกนะครับเพราะฉะนั้นฝากเลยนะครับเป็นความรู้เป็นต้นทุนให้พวกเราเพื่อใช้นะครับกับเทคนิคดีๆนะ by พี่ป่านนะฮะแล้วเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าEP 6 พี่ป่านจะมากับโจทย์แนวไหนเทคนิคเพิ่มเติมคืออะไรแต่วันนี้เราได้รู้แล้วว่าเต็มอิ่มนะฮะเลขาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเทคนิคมันพร้อมยังไงก็จัดการได้แน่ๆเพราะฉะนั้นนะครับเราจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะเราจะไม่มีวันสู่ขิตกันในห้องสอบแน่นอนเพราะเราจะรอดไปด้วยกันน้องฮะอย่าลืมติดตามนะฮะรายการชื่ออะไรน้องฮะคิดสอบติดแค่คิดก็ติดแล้วแต่ต้องดูคลิปพี่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดอย่างเดียวไม่พอต้องมาดูคลิปนะฮะคิดสอบติดของพี่นะฮะบายพี่ป่านนะครับแล้วเราเจอกันอีกเนาะใน EP ต่อไปเดี๋ยวรอชม EP ที่ 6 กันเลยสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ